ก็ยุคนี้อะไรๆก็ต้อง clean แต่ถ้าเมนูชื่อยาวเกือบเท่าบทสวดมนต์ แล้วราคายาวเหมือนใบเสร็จ airport จะ clean ปอดหรือ clean กระเป๋ากันแน่ พี่ๆ ร้านนี้เขาว่าเด็ดมาก เมนูใหม่ล่าสุดข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิก หน้าปลาแซลมอนรมควันซอสเต้าหู้ไข่ผสมถั่วดาวอินคา ว้าวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือชื่อเมนูหรือชื่อโปรเจกต์จบปริญญาเอก
จริงจังนะ เขาบอกว่าสูตรนี้ช่วยล้างสารพิษ บำรุงสมอง บำรุงผิว และบำรุงเงินในร้านด้วยค่ะ
ก็น่าสิ จานละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมข้าว ข้าวต้องสั่งแยกอีก เจ็ดสิบเก้า บาท แต่ชื่อเมนูให้มาฟรีนะ
<laughs> มันสุขภาพดีไงพี่ กินแล้วรู้สึกผอมทันที เหมือนโดนผ่ากระเป๋า
พี่ว่าเรากลับไปกินข้าวหมูแดงหน้าปากซอยเถอะลูก ไม่ต้องบำรุงไต แค่บำรุงใจพี่ก็พอแล้ว
โอเคจ้ะพี่ เดี๋ยวสั่งข้าวหมูแดง แล้วแกล้งใส่แฮชแท็กว่า Organic Local Farm ก็ได้เหมือนกันเนอะ
<laughs> ดีดี แล้วติดรีวิวด้วยว่า อร่อยระดับมิชลิน แต่ร้านอยู่ข้างเซเว่น
อืม สรุปความป่วน เมนูเพื่อสุขภาพอาจช่วยล้างลำไส้ แต่ชื่อเมนูยาวขนาดนี้ล้างสมองลูกค้าไปด้วยเลย สุดท้ายกลับมากินข้าวหมูแดงเหมือนเดิม แต่อย่าลืมใส่คำว่า clean ในใจแค่นั้นก็รู้สึกแพงแล้ว